เอาละไปรับชมได้เลย โอเคครับ โหไม่กระตุกแต่วะ นะก็ไม่กระตุกเท่าไหร่นะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะอยู่เกม Left four Dead นั่นเอง นะเล่น Final Fantasy มันตึงเกินไปครับผมมาผมเล่นแบบมีใครเครียดบ้างนะ ตอนนี้ frame rate ก็ จริงๆมันตันที่เท่าไหร่วะตอนนี้ผมอยู่ประมาณ ประมาณเอ่อยี่สิบหกยี่สิบสี่โอ้โหแม่งเกิดยังไงวะพวกมึงเนี่ย นะ นะพ่นแม่ง <laughs> พ่นเบาขนาดอยู่ตรงหน้ากูเนี่ย เออเอาพ่นแม่งเลยครับผม Hunter ป่วนมาข้างหน้าครับเราก็ต้องป่วนพวกด้านหลัง ตายตายมึงตายตายเออเชิดเชิดเชิดอย่ายิงกูอย่า เออไม่ได้กินกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก เออ Boomer พ่นเรียบร้อยเสร็จ Charger เสริมแรมอ้าวมึงมึงชนเลยมึงเนี่ย ชนไม่ได้หาง่ายๆเอา ต้องขับรถผ่านสระบุรีมั้ง <laughs> พ่น อ้าวไอ้นี่อีกแล้ว มันชื่อว่าอะไรวะโคแล้ว อ่านชื่อไอ้นี่ไม่ออกคนเดียวเออ ตาย Hunter Hunter แดกเออเออเออตายครับ มันชื่อว่าอะไรวะอันนี้โรเชลหรือเปล่าวะ จำไม่ผิดนะใช่โรเชลนี้ นี่แล้วก็ Boomer อยู่นั่นอ้าวให้กูเล่น Hunter แล้วได้ครับ ก็ไม่รู้ว่าคลิปจะกระตุกหรือเปล่านะฮะ แต่ตอนเล่นตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยกระตุกนะครับผม เอ่อ แดกไป โรเชลมึงมึงมึงเออตายตายเออ โอ้พวกมันเลือดเยอะเยอะเยอะมากเลยครับเนี่ย เอา Charger Charger มึงทำอะไร เออมันยืนจ้องหน้าเฉยอะนะฮะ เอา Smoker ผมก็งงมันทำไมต้องยืนจึ้งนานๆแล้วค่อยพ่นด้วย จริงๆเดินมาพ่นกูเนี่ยเอ๊ะพ่นเบ้า <laughs> รีบพ่นไหลครับผมพ่นเบ้าเลย อ้าวมาทำอะไรอ่ะโอ้กดปุ่ม โอ้มันจะเล่นเหรอ จะเล่นเหรออ้าวไม่ใช่ซอมบี้ยืนลุมบอกเฉยเลย อ้าวอ๋อไม่ได้ครับผมต้องปีนขึ้นไปข้างบน คือต้องหลบสายตาพวกนั้นนะผมถ้าแบบไม่หลบเนี่ยมันจะ ไม่ได้นะผมโอ้โหแม่ง มีแต่พวกซอมบี้มันอยู่บนหลังคากัน เฮ้ยคนสองครับผม นี่แค่จัดไปสองแล้ว จัดไปสองคือซอม อ้าวคิดดีแต่ยิงกูไม่ถังหน้าเลย <laughs> ยังไงก็ต้องยิงนะพวก ฆ่าเราไม่ได้นั่นเอง <laughs> นะ ไปล้างหน้าหน่อยไหม หน้าเปื้อนหมดแล้ว เออโรเชลโรเชลมาแป๊บเดียวก็จะตายนะครับ Hunter รอแดกข้างบนเออไอ้ไม่ เอาไม่กินอีกตีพร้อมโอ้โห Charger มันชนแรงจังวะ เออ เรียบร้อยตอนนี้ Spitter ไม่ตัวทีมันติดกันเนาะ อ่ะกูห้ามพวกมึงไม่ต้องมา เออ มาแป๊บเดียวก็ตายเลยแบบตอนพ่นมันจะเออ slow มัน slow slow ครับผม นะตอนนี้ก็ภาพชัดขึ้นนะครับผม แต่ เอาเอาตายตายจ็อกกี้จ็อกกี้ยิงมันดิ เออ <laughs> เชียร์ทีมมันนะไม่เชียร์ทีมกูทีมกูมันยังไงไม่รู้ อ่ะอ่ะ Boomer <laughs> มันก็รอรอดักพ่นข้างในก็ได้นะเออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ็อกกี้เดี๋ยวนี้มันจ็อกกี้ จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้ อ่าตาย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  เอ้ย เฮ้ย ขี่อลิสอิลิส อ้าวเนี่ยจ็อกกี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กับ Hunter มันไปอยู่กลางลงตีนเขาเกินไป เออแต่ Charger นี่ก็พอโอเคมันพอถึกนะผมเลือดเยอะ หกร้อย เยอะที่สุด ในบรรดาหีพวกนี้แล้วผม ยกเป็นแทงนะ <laughs> แทงมันพวกเหมือนคล้ายๆบอสนี่นะอ้าวมึงโดนหินซีนี่เลย อ้าว Charger พูดถึงก็ได้เต็มเลย Boomer ฮัลโหล มาแปลงร่าง ต่อมา ตายทุบดิทุบทุบโคตรแรงอ่ะล้มโอ้ยทีเดียว เฮ้ย ตึงครับตึง ตอนนี้เกมตึงแล้ว อ้าวจ็อกกี้ทำให้นิกล้มเหรอทำกูล้ม <laughs> ชื่อตัวเองทั้งนั้นเลยอ้าวตายอ่ะ แล้วใครบอกให้มันยิงถังหน้าวะอ้าว นิกทำไมมันยิงอย่างนี้นิก <laughs> บอกตัวเอง บอกตัวเอง โอ้โห เตือนทุกครั้ง โอ้เป็นไงตายตายโอ้ดาวสองเลยเว้ย ดาวสองอย่างนี้ต้องผ่อน อ่าครับผมโอ้โหมีรถเด็กเล่นด้วยเอ้ยนี่ มานี่ โอ้โห combo คอมจอยครับผม ไอ้นั้นพ่นพ่นน้ำนั้นใส่ไอ้นั้นก็เสริมต่อด้วยนั้นนะ อ้าว มันจนล้มแล้วไม่ช่วย <laughs> อ่าปล่อยให้เพื่อนมันตายอย่างนี้เหรอ เออเนี่ยตอนที่มันตีมันจะยืนอย่างเงี้ย โอ๊ยเมาส์เมาส์มันมันหันเร็วไม่เท่ากันวะ แต่เกมของค่ายวาวนี่ไม่ออกให้คอนโซลนะออกแต่ให้ พี ซี นะ ให้ดูมา เอาเอานิกนิกนิกอีกรอบไหม <laughs> เอาอีกรอบ ตายตาย โอ้มีให้เดินเล่นด้วยเออกูเดินเล่นสักหน่อยครับ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ๋อ เอา <laughs> อยากตายเลย โอ้มันมอง เกียร์อยากเปลี่ยนตัวด้วยนะ Smoker ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผม ถ้าอยากเล่นอยากเล่นตอนนี้อยากเล่น Boomer พวกเนี้ย เออ <laughs> อยากเอาความสะใจอะไรนะ หา Hunter Hunter เอ้ยเสียงนี้คุ้นๆมันเหมือนผู้หญิงในตำนาน แต่ก็ได้ยินเสียงเสียงร้องในตำนานนะผมโอ้ เมื่อกี้เฟรมตกนะ ไม่รู้ว่าหมายถึงตกนะ เออเออตายตายตาย นี่ไงครับได้ยินเสียงร้องตำนานนะผมโอ้โหเอ้า อะไรอะเดินติดอะไรอะ <laughs> ตายมึงเจอลูกพี่กูแล้ว เอ้าอยู่ไหนวะ กูยังมองไม่เห็นเลยว่า โอ้อยู่นี่ โอ้ อยู่แถวนี้เหรอมองไม่เห็น เออ หาอันนั้นเรื่องนานลิฟต์อะ Hunter เอ้ยโดดใส่โอ้ยว่าจะโดดใส่อลิส อีลิสเอาไปทำกูอย่างเงี้ย โนเชียวแม่งเดินเข้ามารับตีนแทนนะผมอ้าว โอ้ก็นึกว่าใครตายเห็นนอนอยู่ตรงนั้น อ้าว Boomer Boomer มาไม่ต้องผัวทั้งเบียร์เลยโอ้ เมาไปแล้วเมื่อกี้ถูขึ้นแล้วก็เป็นหันลงแทน อ่ารอรอดักตี ฮัลโหล <laughs> อย่าตีมันบ่อยหลายครับผม มันจะตาย อ่า รอมาขึ้นบันไดครับอุ๊ยขี่แม่ง ไม่ต้องไม่ต้องเออ <laughs> เป็นการสโลว์นะผมไม่ให้พวกมันขึ้นบันไดกันนะ <laughs> ให้พวกมันไปถึงเป้าหมายช้ากว่าเดิมนะผม เออเออเออ อ้าวตาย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  อ่าน้ำน้ำน้ำติดน้ำตายฮะอ่าอ่าอ่าตายตาย เออ Charger โอ้แม่ง ชนอ้าว กูไม่เห็นมันชนเลยอ้าวตายแล้วสโมกกี้สโมกกี้อ้าวไม่ทันเว้ย แปลงร่าง ปรากฏกายนิกมาอีกแล้ว ลิงแต่นิกครับผม ตอนนี้คือเราเอาพวกคนที่ใกล้ตายก่อนนะผมเพื่อจะแบบไม่มีกำลังช่วยสู้นะ อ่าเล่นเล่นแบบเป็นหลักทหารเลยกูเนี่ย อ้าว Hunter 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 ทำให้ไอ้นำล้มได้ มันชื่อว่าอะไรวะ อ้าว Hunter อะไร อ้าว Boomer เมีย ไปเกิดที่ตรงนี้ ตายตายพวกมันส่องเข้ามาตรงนี้มันตายอ่ะอ่ะอ่ะ อย่างอย่างยืนงงอยู่ Charger Charger เค เอฟ ซี ชื่อ โอ้มันมันมองเห็นวะ ไปไหนดีวะ นี่ด้วยกัน เออเอา Boomer ไม่เกิดใหม่ตรงนี้ แล้วชกซอมบี้เล่น ไม่ต้องไม่ต้อง ไปไปไปมึงออกไปเลยกูดักดักตีอยู่ตรงประตู นะฮะเราเราดักตี นั่นเดินไปก็ตายอ่ะ เราดักตีดักตี มาอุ๊ยตู้โอ้ย ว้าวสัตว์ เออแล้วต้องแบบอื้อหือตีไป โอ้ยเมื่อกี้แบบเดินมาอย่างดีแล้วกดคลิกซ้าย เอิงโอ้พวกมันมาได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เออเอาตายตายตายเออ อ่ะอ่ะเออเก็บกระสุน แล้ว อ้าว ซาไปเจออีกแล้วนะ คุมโซนไม่ให้มันมาครับ อ่ะตอนนี้เราก็หาที่ซ่อนดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหวเลือดได้แค่ร้อยเดียวนะ น้อยค่อนข้างน้อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราคอย support อยู่ข้างนอกนะ อ่าตายตาย Charger อ้าวนี่ตายแล้วเหรอ ตายเมื่อไหร่นะ ปุ๊บปุ๊บแถวนั้นน่ะ เออนั่นแหละอุ้ยเดือดสามสิบแปด เกือบตายแล้วกู ไม่อ่าจ็อกกี้ ทีนี้ครับถึงเวลาตายกูแล้ว คิดว่ามันน่าจะมองเห็น ในความคิดกูนั่นไงกูว่าแหละ แม่งหลบยังไงก็หลบไม่พ้นหรอกบอทบอทแม่งตาดีครับเออ โอ้ สมควรจะตายแล้วพวกมึงเนี่ย โอ้มันจะผ่านละ อ้าวกดประตูแล้วครับจังหวะนี้เป็นการ อ้าวไม่ไปละไม่ไปละ อ้าวแล้วพวกมึงยืนจึ้งอะไรกันเนี่ย <laughs> บอทมันก็ เออเออหน่อยหน่อยเว้ย ดีนะที่มันเออใจมันฉลาดมากเลย <laughs> รอรอรอตีอยากตีปุ๊บอุ๊บติดสองติดสาม โนเชียลเข้ามาติด damage สเก็ตสุดท้าย เก็บข่าวตึ้ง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 อ๋ออ๋อตึ้งตึ้งตึ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเออ คือมันก็ไม่ติดไม่ติดเพิ่มนะผม อ้าวตายตายรอเวลานานวะ ไม่ครั้งนี้ไม่เห็นแทงมาเลยเอามึงยิงไปทางไหนของมึงเนี่ย โอหาโอหาท่าสีสิ อ้าวไอ้นั่นตายเหรออลิสอลิส อ้าวตายแล้วโรเชลอ้าวโอเคครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย